เรานะ ป้าท้ายบ้านนะตั้งแต่กลับมานะตั้งแต่กลับมาจะเล่าให้ FC ฟังนะมันมี FC คอมเมนต์เนี่ย ไปคอมเมนต์ช่องคนอื่นอ่ะหลายคน เขาก็ไม่กล้าบอกป้าท้ายบ้านหรอกก็ให้ป้าท้ายบ้านไปอ่าน แต่เขาจะหาว่า เขาพูดไม่ดีกับป้าท้ายบ้านเนาะ ป้าท้ายบ้านบอกเขาก็เลยเรียกป้าท้ายบ้านไปอ่านคอมเมนต์ ช่อง เราก็ไม่ต้องพูดเนาะเราก็ไปอ่าน มาคอมเมนต์ว่าป้าท้ายบ้านเนาะ ว่าป้าท้ายบ้านเนี่ย ไม่เห็นทำอะไรเลย เนาะ ไม่เห็นช่วยทำอะไรอะไร บางทีนะ คอมเมนต์แบบเนี้ย มันก็ความจริงเราก็ไม่อยากเอามาพูดเราไม่อยากใส่ใจหรอก ทำหรือไม่ทำมันอยู่ที่ใจเราใช่ไหมจ๊ะ FC แต่เราทำ ทุกอย่างนะ FC เนาะทั้งที่หน้าที่เราไม่ได้ออกไป ทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันไม่ใช่หน้าที่เรานะแต่เราก็ทำ ที่เราทำแต่เราไม่ทำคลิปนะ FC ป้าท้ายบ้านเป็นคนที่ว่า ไม่หิวคลิปนะคะไม่หิวแสงนะคะ FC
ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
บางทีรถบางทีอย่างสมมติทำความสะอาดอะไรศาลาจำลองอ่ะ บางทีเราไม่เคยทำคลิปเพราะเราแบบทำคลิปอยู่ทุกวัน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 เราก็ บางครั้งเราก็ ไม่ใช่หิวแสงก็ทำ บางครั้งก็ ทำตรงไหนก็ไปจ่อกล้องตรงนั้นไปจ่อกล้องตรงนี้ตรงนี้โอ้โหวันหนึ่งป้าท้ายบ้านอ่ะยังไม่ได้10คลิปเลยนะคะ10ดี ได้5คลิป6คลิปเพราะว่าป้าท้ายบ้านไม่ได้ตั้งกล้องไงสิบางทีนะเราทำอ่ะทุกจุดแหละแต่เราไม่ตั้งกล้องนะคะสิเราไม่อยากว่า แบบอะไรก็ทำเป็นคลิปไปหมดอะไรงี้ลุงเคยบอกนะว่า อะไรก็ทำคลิปไปหมดบ้อ อะไรอะไรเงี้ยเราก็ แบบถึงลุงไม่พูดแบบนี้ ป้าท้ายบ้านก็ไม่ใช่เป็นคนหิวแสงหิวคลิปนะคะสิ บางทีแบบเราทำ กับข้าวเราไลฟ์สดแค่คลิปเดียว เราไลฟ์สดจากนี่ไปแล้วก็เราก็ลงไลฟ์แล้วก็ไปไลฟ์ที่ครัวเนาะไปไลฟ์ที่ครัว บางทีเราก็ทำคลิปมั่งไม่ทำคลิปมั่งบางทีเราทำกับข้าวเนาะจน FC บอกว่าทำไมป้าท้ายบ้านไม่ได้ทำ ครัวแล้วเหรอไม่ได้เห็นทำคลิปอะไรเงี้ยบางทีเราแบบ มัน ไม่รู้อะบางทีเราก็คิดไม่อยากทำเนาะ ไม่อยากทำคลิป ส่วนมากป้าท้ายบ้านคิดไม่อยากทำคลิปเนาะมันเป็นคลิปเดิมๆอยู่ที่ครัวอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ไม่อยากทำ นานๆจะทำสักทีอะไรอย่างงี้เนาะอย่างสมมติทำความสะอาดโต๊ะเช็ดโต๊ะอะไรเนี่ยบางคนเขาเข้ามาทำ เขาก็ทำคลิป เขาทั้งๆเขาไม่ได้อยู่ที่ครัวนะเขาก็แค่เข้ามาได้8 นาทีทำคลิปเขาก็ออกไปแล้วเนี่ย
เหนื่อยใจแทน
แต่เราอยู่ที่ครัวเองอะ เราไม่ได้ทำคลิปเราเก็บกวาดทำความสะอาด อะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำคลิป ก็ถ้าเราทำคลิปนะวันหนึ่ง20คลิปมันก็ไม่ได้นะคะ FC ถ้าเราทำทุกจุดน่ะ <laughs> แต่เราคิดว่า บางทีคิดอย่างเงี้ยคลิปอย่างเงี้ยมันไม่น่าทำเราก็ไม่ทำนะคะ FC มันมี FC บางครั้ง มาพูดแบบเนี้ยหรือจะให้เราทำคลิปทุกอย่าง <laughs> เราก็ปัจจุบันจะไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่นะอย่างคลิปรดน้ำต้นไม้บ้านป้าอ้วนเนี่ย ที2 วัน 3 วัน ถึงจะทำคลิปหนึ่งนะทำความสะอาดเหมือนกัน บางทีทำคลิปนิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ แบบ มันเป็นคลิปซ้ำๆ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 เนาะเราก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่เนาะ เราป้าไทยบ้านนะบางทีอ่ะ อย่างครัวน่ะคลิปนึง ไปทำความสะอาดอ่ะ ถ้าจะเอา10คลิปก็ได้นะถ้าเราจะทำนะ มันแต่เราไม่อยากทำเยอะเราทำแค่ตรงนี้คลิปนึงแล้วก็ตรงนั้นอีกคลิปนึงมี FC มาก็ทำอีกคลิปนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ FC เราจะไม่ทำแบบว่า คลิปบางทีมันทำซ้ำๆซ้ำๆอย่างนี้ FC เขาก็ บางทีเราก็เห็นใจ FC เนาะ ทำไมป้าแถวบ้านทำไมทำคลิปแบบนี้ ไม่เห็นมีคลิปใหม่ๆมั่งเลยอะไรอย่างงี้เนาะป้าแถวบ้านคิดไปแบบนั้นนะคะถ้าคิดจะทำแบบว่าทำอะไรก็ทำเป็นคลิปหมดเนี่ยโอ้โห วันหนึ่ง20คลิปก็ทำได้นะคะ FC นั่นแหละก็ฝากไปบอก FC ด้วยนะ ไม่รู้ FC เข้าไปช่องคนอื่นนะก็มาว่าเราบอกป้าแถวบ้านอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยไม่เห็นป้าแถวบ้านทำอะไรเลย บางคนอ่ะ ไม่เข้าใจหรอก บางทีนะเราทำกับข้าวเนี่ย เข้ามาเม้นแบบ อะไรไม่ล้างอะไรไม่ล้างมันไม่ใช่นะพี่บางทีอ่ะช่วงที่ว่าเราล้างอ่ะแต่เราไม่ได้ส่องให้ดู บางทีว่า เราเดินไปเอาอะไรอะไรเงี้ยเราเดินไปล้างอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้ส่องเลยนะเราก็จะมา เอามาวางไว้แล้วก็เอามาหั่นเลยอะไรแบบนี้นะ มันมีอะไรแบบ นี่แหละ ทำอย่างนี้ก็ว่าทำอย่างนี้ก็ว่าเลยพี่ก็ไม่อยากทำคลิปเลยไม่ทำคลิปก็ว่า <laughs> ไม่ทำคลิปไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ย บางทีเราก็บางทีนะป้าไทยบ้านอะ ทำเยอะนะทำเยอะจนแบบว่าโอ้โห ทำเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้เนาะแต่เราก็ไม่นะ ป้าไทยบ้านนี้เรื่องจริงนะ ตั้งแต่เสือตั้งไอ้นี่เล่าสู่กันฟังนะ ใครว่าที่ว่าป้าไทยบ้านไม่ได้ทำงานนะเช้ามานะป้าไทยบ้านนะไปทำ ปุ๊บเช้ามาป้าไทยบ้านก็จะมานั่งไลฟ์แบบนี้หนึ่งไลฟ์ หนึ่งไลฟ์แล้วก็เข้าไปครัวไปทำกับข้าวไลฟ์สด บางทีก็ไลฟ์บางทีก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะ ก็ทำกับข้าวอะไรอะไรเสร็จ ก็บางทีก็ทำคลิปบางทีก็ไม่ได้ทำคลิปก็ไป ใส่บาตร ไปใส่บาตรกลับมาปุ๊บ <coughs> ก็มาทำกับไอ้ตอนเช้าเราทำกับข้าวไปใส่บาตรแล้วถ้าเราเหลือวันไหนเราก็กินในนั้นแต่ถ้าเราไม่เหลือ เราก็กลับมาปุ๊บเราก็มาทำกับข้าว ต่อแต่เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดทำอะไร เสร็จหน้าร้านองค์ปู่ก่อนเนาะเราค่อยกลับมาทำกินกันอะไรเงี้ยย่าก็เออเนาะกินร้อนๆมันหนาว อ่ะไปถึงก็ออกันเสร็จก็ต่างคนก็ย่าเขาก็ไปที่หอพระ ไปหอพระไป ร้านกาแฟเก็บกวาดออฟฟิศใบไม้ร่วงเยอะแยะทำนะวิธีแต่เราไม่ได้ตั้งกล้องเฉยๆแล้วก็ป้าที่บ้านก็ทำศาลา จำลองอ่ะเอาน้ำ ศาลาจำลองนะจะ มีสระบัวมี อ่างน้ำโอ่งน้ำเต็มรอบเลยนะที่ป้าที่บ้านก็ ขั้นหนึ่งล้างบันไดทุกวันจะฉีดบันไดทุกวันเพราะว่าบันไดเนี่ยมันมี หมาสวนยางไปกินน้ำอยู่เนาะก็เลอะหมดนะเลอะ แล้วก็ฉีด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 เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดศาลาแต่เราไม่ได้ทำคลิปนะนานจะทำสักทีคลิปหนึ่งบางทีอาทิตย์หนึ่งทำคลิปเดียว แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ ต้นบะคออ่ะต้นแล้วก็ด้านหน้าองค์ปู่ ด้านหน้าองค์ปู่มันเป็นหน้าที่ของป้าไทยบ้านเขาขึ้นไป นั่นแหละก็ทำอยู่ตรงนั้นแหละวนไปวนมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ทำเสร็จ เสือไม่อยู่เสือไม่อยู่ปุ๊บเราลากสายยางจากบ้านป้าอ้วนไปรด น้ำนู้นกว่าจะรดเสร็จ ปาไป2 โมง 3 โมง 3 โมง กลับมา มาทำกับข้าวให้เพื่อนๆกินอีก แทบจะไม่มีเวลาลงคลิปนี่แหละป้าที่บ้านถึงไม่อยากทำคลิปเพราะว่าเราทำคลิปเราก็ไม่มีเวลาลงเนาะเราก็ต้องมาทำกับข้าวให้ เพื่อนๆ YouTube ทุกคนได้กินอีก ยังหาว่าป้าไทยบ้านไม่ทำอะไร โหป้าไทยบ้านรู้นะชื่ออะไรชื่ออะไรแต่ป้าไทยบ้านจะไม่พูดนะ ไม่พูดก่อนจะพูดคำอะไรออกมาน่ะ ต้องดูก่อนว่า ไม่ใช่ดูวันนี้ป้าไทยบ้านไม่มี ออกกล้องไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยมาอยู่ที่นานะรับรอง คนน่ะ ไม่มีใครนอนตื่น เช้าแบบป้าไทยบ้านหรอก จริง ป้าไทยบ้าน ย่าอาชิ ป้าดา จะตื่นกันเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะเราจะตื่นก่อนเขา ประมาณนี้เนาะถ้าป้าดาถ้าอยู่ตรงนี้นะก็จะตื่นกับพร้อมป้าเสียบ้านเลย ป้าดาไปอยู่ตรงนั้นหนึ่งเกรงใจตรงนั้นเขา เกรงใจคนที่เราตื่นมาเราต้องมานั่งไลฟ์สดนี้บางคนเขายังไม่ตื่นเนาะ เขาก็ <coughs> ไลฟ์สดไม่ได้ ก็ป้าที่บ้านอยู่อย่างนี้หลังเดียว ป้าที่บ้านน่ะไลฟ์สดได้ อย่างนี้นะ FC สั่งว่านะบางคนอ่ะเราทำดีเยอะแยะ FC มาคอมเมนต์คำเดียวเนี่ย มันเกิดฉุนเหมือนกันนะแต่ป้าที่บ้านไม่ได้พูดอะไรหรอกคือว่ามาบอก FC คนนั้นเนาะ ไม่ต้องมาแบบ ดูสวคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนี้นะสวอยู่ที่เนี่ยไม่กี่คน มีกี่คนเองมี ป้าที่บ้านยาชิ ปดา พี่แอน ปุ๊แค่นี้เองมี 3-4 คน เราก็ทำอยู่แล้วแต่บางคนเขาแบบ ไลฟ์สดส่องกล้องตลอดบางทีเงี้ย2 โมง 3 โมง ก็ยังไม่ลงไลฟ์เลยเนาะอย่างป้าที่บ้านเนี่ย ถ้าไปด้านหน้า 7:30แล้วป้าที่บ้านจะไม่ไลฟ์แล้วนะ ก็ ลดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีเรา ถ้าเรามัวแต่ไลฟ์สดเราก็ห่วงกล้องอะไรเราก็งานเราก็ไม่เสร็จเนาะ ป้าที่บ้านจะเป็นคนที่ว่ารีบทำงานหน้าบ้านอะให้มันเสร็จ หนึ่งเสร็จอ่ะเดี๋ยววันนี้จะไปตลาดอีกแล้วไปซื้อผลไม้ กับลุง ไปพร้อมที่ลุงไปส่งเด็กนักเรียน ย่า ป้าที่บ้านกับย่าอาชีเนี่ย ก็จะอยู่อย่างนี้นะวนเวียนอย่างนี้นะหนึ่ง ทำงานที่ครัวเสร็จ ไปร้านองค์ปู่เสร็จไปบ้านป้าอ้วนเสร็จ กลับมาอ่ะ ไปที่บ้านเราต้องไปตลาดนะผลไม้หมด อ่ะไปตลาดอีกแล้วไปตลาดไปซื้อผลไม้ อย่างวันจันทร์เนี่ยไปที่บ้านก็ต้องไปตลาดอีกไปตลาดไปทำก๋วยเตี๋ยว ชีวิตจะอยู่วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละวนเวียนอยู่เนี่ยอยู่อย่างเนี้ยแต่เราไม่ใช่ว่าเราบ่น ไม่ใช่เราบ่นว่าเหนื่อยว่าอะไรนะ FC นี่แหละมาบ่นว่าให้เราทำให้เราเหนื่อยใจมากกว่านะ เรายอมรับอยู่นะว่าเราทำ YouTube ก็จะมี FC บ่นโน่นว่าโน่นว่านี่มั่งอะไรนะแต่ FC ก็ต้องรู้ด้วย ว่า ถึงกล้องตัวเราไม่มีถึงกล้องคนอื่นไม่มี เขาก็ทำงานนะแต่เขาไม่ได้ทำคลิปนั่นเองป้าในบ้านเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจหมดนะ เดี๋ยววันจันทร์เนาะวันนี้ก็วันเสาร์วันจันทร์เราก็ต้องไปทำโรงทานกันอยู่ที่ โรงเรียนหมู่บ้านสรศรี ปัจจุบันก็ต้องไป ทำกว่าจะออกไปซื้อของอะไรเนี่ยต้องทำเวียก หน้าบ้านให้มันเสร็จก่อน ก็ไม่ต้องทำกับข้าวให้เขากิน บางทีทำคลิปมันไม่มีเวลาลงคลิปที่บ้านในบ้านไม่ลงคลิป บางทีก็วันหนึ่งได้4 คลิป5 คลิปประมาณนั้นเนี่ย มันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปมันไม่มีเวลาที่จะลงคลิป ถ่ายอยู่แต่ไม่ได้ลงคลิปบางที ถ่ายวันนี้อีกวันหนึ่ง มันหมดวันแล้วไม่ได้ลงคลิปป้าจะมันก็ไม่ลงนะป้าจะมันก็ทิ้งไปเลยเอาคลิปใหม่อะไรแบบเนี้ย บางทีแบบ เพื่อนเพื่อนทำงาน YouTube ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากว่าเขาก็ไม่อยากบอกเนาะ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ให้เราไปอ่านคอมเมนต์ในช่องเขาอะไรเงี้ย